หลังจากที่เราคัดเลือกนักเรียนเพื่อมาร่วมในโครงการนี้นะคะ เราก็จะเตรียมพร้อม พวกเขาเหล่านั้นในด้าน ร่างกาย เสียง แล้วก็ด้านจิตใจ ก็คือด้านร่างกายเราก็จะให้เขาเนี่ยรู้จักร่างกายของเขาเอง เพราะว่าร่างกายเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักแสดง ต่อมา หลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาเรื่องเสียงเพื่อให้ สามารถที่จะโปรเจกต์เสียงได้ ใช้เสียงอย่างถูกต้อง แล้วก็ ด้านจิตใจเราก็จะมีให้ลองสวมบทบาทต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจจิตใจของตัวละครที่เขาได้สวมบทบาทนั้นๆค่ะ ซึ่งในระดับที่1เนี่ยเราจะเน้น เรื่องร่างกายแล้วก็เรื่องเสียงเป็นหลัก
เหนื่อยเพียงไหน ไม่ท้อสักนาที ที่ว่างบนฟ้ารอเราให้ก้าวไปเพื่อประกายความฝันที่เรามีแล้วจะอยู่ตรงนั้น ได้เป็นดาวบนฟ้า โอ้ โอ้ จ้าจ้าจ้าดาว โอ้ คนตัวเล็กๆได้ก่อฝัน คอยหวังที่จะก้าวไป อยากเป็นดังดาวที่อยู่ไกลไกล
คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะเป็นโครงการที่ เสริมสร้างบุคลิกภาพให้กับเด็ก ทำให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเองสูง
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะเข้า แต่คนที่ให้เขียนสมัครเขาบอกมาว่ามี แม่ก็เลยให้เข้าก็เข้ามาดู แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆก็ได้เจอกับคุณครูคุณครูก็ไม่ดุ จากตอนแรกคิดว่าดุได้เจอเพื่อนๆหลายๆคน ก็สนุกดีครับ ก็เป็นกันเอง
ส่วนในระดับที่2เราก็จะเน้นเรื่องของจิตใจหลังจากที่ นักแสดงเนี่ยได้ทั้งทางด้านร่างกายและเสียงแล้วเราก็จะให้เขาลองสวมบทบาทต่างๆประมาณ3บทด้วยกัน
จะอยู่ตรงนั้นได้เป็นดาวบนฟ้า คนตัวเล็กๆก็มีฝัน ทุกครั้งที่แงนมองฟ้า ดาวดวงระยับที่ส่องลงมา จุดประกายหัวใจ
จังหวะคุณแม่มาเห็นที่นี่เขาเปิดรับสมัครที่ศูนย์เยาวชนเนี่ยค่ะแม่ก็เลยให้เขามาเรียนเสร็จเขาก็ happy มากคือเดิมเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลง แล้วการที่เขาร้องเพลงเนี่ยเขาจะค่อนข้างไม่มี feeling ในการแสดงออกเท่าไหร่แม่เลยบอกให้เขามาเรียนที่นี่แล้วรู้สึกเขาได้อะไรจากตรงนี้ไปใช้เยอะเขากล้าแสดงออกกล้าที่แบบอยู่บนเวทีแล้วใช้อารมณ์แบบไหน บังคับตัวเองได้ยังไง การตื่นเต้นแล้วรู้จัก ลดการตื่นเต้นของตัวเองลงอย่างเงี้ยว่าทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยคือเขาก็มาใช้เอาจากการแสดงนี่มาใช้ได้เยอะ
ตอนแรกๆก็เบื่ออย่าไปบอกครูนะ <laughs> ตอนแรกๆก็เบื่อแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะเรียนเท่าไหร่แล้วพออยู่ไปเรื่อยก็รู้สึกว่า ผูกพันอะไรประมาณนั้นก็เพื่อนก็เยอะ ขึ้นเรื่อยๆ
และในระดับที่3ก็จะเป็นส่วนของขั้นตอนในการทำละครเวทีค่ะ
แล้วจะอยู่ตรงนั้นได้เป็นดาวบนฟ้า โอ้โอ้ จ้าจ้าจ้าดาว โอ้ คนตัวเล็กๆได้ก่อฝัน คอยหวังที่จะก้าวไป อยากเป็นดังดาวที่อยู่ไกลๆแต่คงไม่ง่ายใช่ไหม ต้องค้นหาตัวตนที่เรามีทำวันนี้ด้วยใจที่มั่นคงเชื่อว่าฟ้าจะมีพื้นที่ให้คน ที่มีความตั้งใจ ที่ว่างบนฟ้ารอ เราให้ก้าวไปเพื่อเป็นดาวดวงใหม่ในพรุ่งนี้ถึงจะเหนื่อยเพียงไหน ไม่ท้อสักนาที ที่ว่างบนฟ้ารอเราให้ก้าวไปเพื่อประกายความฝันที่เรามีแล้วจะอยู่ตรงนั้น ได้เป็นดาว
ส่งเสริมเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆสำหรับเด็กรุ่นนี้ที่ดีกว่าไปเล่นเกมไปเล่น ที่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะค่ะ
ในระดับที่ 3 ที่ทำละครเวที คุณครูนะคะก็ได้คิดกันแล้วว่าจะทำเรื่องอะไรดีเพราะว่าผ่านมา2รุ่นแล้วก็เป็นแนวจินตนาการซะส่วนใหญ่ก็ในระดับที่3มันตรงกับปัญหาเรื่องภาวะโลกร้อนซึ่งตอนนี้ ทุกคนในทั่วโลกกำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็เลยอยากที่จะเอาประเด็นเรื่องนี้มาใส่ในละครเวทีเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ถึงปัญหานี้แล้วก็ช่วยกันแก้ไขค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้แสดงละครเวทีแบบนี้ ก็นำไปใช้ในที่โรงเรียนก็คือเพื่อทำให้มีสมาธิมากขึ้น ก็ออกไปพูดหน้าชั้นเรียนจากเมื่อก่อนไม่เคยออกไปพูดเลย
ก่อนเรียนอะนะคะก็แบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะค่ะพอมาเรียนก็รู้สึกแบบว่ามีความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ
รู้สึกสนุก ได้ประสบการณ์ แล้วจากคนที่ไม่กล้าแสดงออกก็กลายมาเป็นคนกล้าแสดงออก และดีใจมากที่สร้างละครเวทีกับเพื่อนๆ
แต่ก่อนแม่บอกว่าแบบ ให้ฟ้องไปร้องเพลงฟ้องก็ไม่กล้าไปเพราะว่า อายเขิน <laughs> ตอนนี้ก็มีความกล้าแล้วค่ะ
ละครเวทีเรื่องนี้ก็พวกเราก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อจะให้ละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยออกมาอย่างดีที่สุด แล้วก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ช่วยติดตามชมและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยไม่ได้ยินพูดดังๆดิ ดูละครอยู่เว้ย ฮัลโหล อะไรนะ
ขอโทษนะครับ ปิดโทรศัพท์ด้วยครับ
อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดโทรศัพท์ด้วยครับ
ปิดโทรศัพท์ครับ
ครับละครจะเริ่มแล้วครับ
โทษครับโทษครับพี่ครับเออแค่นี้นะ
ครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับปิดโทรศัพท์หรือยัง
เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเพิ่มเติมอะไรนิดนึงค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากถ่ายรูป กรุณางดใช้แฟลชนะคะ และถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากได้อรรถรสในการรับชม
กรุณาอย่าพูดคุยขณะนักแสดงกำลังแสดงด้วยครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่าน
ดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึกได้เลยค่ะ
ดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึกได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าวทางซ้ายขอเสียงหน่อย อ้าวทางขวาขอเสียงหน่อยค่ะ แหมอย่างนี้สิคะค่อยชื่นใจหน่อย ดิฉันน้องกุ้งสุดสวยมาเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเฉลิมฉลองประจำปีของเมืองเรา และปีนี้นะคะก็จัดมาเป็นปีที่ 4,233,329 แล้วนะคะ โห พวกเรานี่อยู่กันมานานมากเลยใช่ไหมคะ แหม แต่ดิฉันเองก็ยังไม่รู้เลยว่าอีกพันปีจะยังมีงานประจำปีแบบนี้หรือเปล่า ตอนนี้บ้านของเราก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นมามากมาย เพื่อนของเราหลายตัวที่ว่ายไปแถวเขตน้ำตื้น ก็ป่วยกันมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ ยังมีขยะแปลกๆจนมาแถวบ้านของพวกเราอีก แต่ก็เอาเถอะนะคะ ไหนๆวันนี้ก็มาถึงแล้ว และทุกท่านก็จะได้พบพลังของนักแสดงที่ไม่ว่าจะยังไง พวกเขาก็จะรักษาประเพณีนี้ไว้ค่ะ อ้าว ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือเปล่าคะ แล้วอยากชมกันหรือยัง งั้น ยังไม่ให้ชมดีกว่าค่ะ โธ่ล้อเล่นไปชมการแสดงของดอกไม้ทะเลและปะการังได้เลยค่ะ
ต้นไม้น้ำที่บอกคงบ้านอื่นเธอเห็นสวยและชื่นหัวใจ เธอคงจะคิดอยากได้ขึ้นไปที่คิดไว้มันผิดทั้งเทจะมองดูให้รอบในโลกงามทะเลครามที่ล้วนน้ำมองสุดแสนจะสดใสชวนไฟปองแล้วใหญ่ยังเรื่องร้องโยเย ใต้ท้องทะเล ลึกลงในน้ำแสนจะเย็นชื่นฉ่ำเช้าจนเย็นคำจบเชื่อคำอย่าเขว ผู้คนบนโลกทำงานหาพรโดนแดดจนร้อนแสนทรมานพวกเราสิชื่นบานทั้งวันจากสำราญใต้ท้องทะเล
ตกใจนะคะขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ
นี่มันตัวอะไรนะ
เจ้าตัวสีดำๆนั่นทำเราความแสบปวดร้อนไม่หมดเลย ฉันก็รู้สึกนะร้อนขึ้นเรื่อยๆด้วย
อุ้ยร้อนแบบนี้อยู่กันไม่ได้หรอกรีบไปหนีไปดีกว่า
ใช่ใช่ลูกพี่ผู้ชมหลายๆทีมไปกันดีกว่า
จะรีบไปไหนกัน มาช่วยดูอาการเพื่อนๆก่อนสิพี่ปลาไหล
เฮ้ยไอ้หนูเอ็งบ้าหรือเปล่าข้าเป็นปลาไหลนะเว้ยไม่ใช่ปลาหมอจะมาช่วยใครได้วะ
งั้นพี่ปลาไหลไปตามพี่ปลาหมอมาให้หน่อยสิ
เอ็งนี่พูดไม่รู้เรื่องจริงๆว่ะปลาน้อยปลาหมอนปลาน้ำจืดอยู่ในแม่น้ำไม่ได้อยู่ในทะเลเลยเว้ย
กิ้วกิ้วแค่นี้ก็ไม่รู้
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะคะปลาหมอทะเลมันก็มีนี่นา
ฮ่าฮ่าใครกินแน่ที่ออกแบ้ แบ้ การ์ตูนมาว่านี้ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยเพื่อนๆใจเย็นกันหน่อยสิคะ
ว่าแล้วแกไม่กลัวพวกแก
โอ๊ย ใจเย็นๆกันหน่อยสิ
เฮ้ยเราไปดูอาการพี่ปลากันลูกปลากันกันดีกว่า
แต่เป็นว่าพวกเรานะ
ก็ช่างเขาตอนนี้เราคงเป็นความตายของพี่ปลากันสำคัญกว่านะ
ก็ได้
นั่นไงไม่แน่จริงนี่หว่า พวกอ่อน
ไอ้พวกอ่อนไอ้พวกอ่อนไม่รักใช่ไหม
เพื่อนๆใจเย็นๆกันหน่อยสิโอ๊ยค่อย ค่อยค่อยค่อยคุยกันได้ไหม โอ๊ยหยุด โอเคนะ หยุดนะคะ หยุดนะหยุดนะ ตอนเนี้ยพวกเราปะการังกำลังจะแย่ คิดดูนะ เราอยู่กันมาพึ่งพาอาศัยกันมานาน แล้วถ้าวันเนี้ยเราขาดใครไปจะเดือดร้อนกันหมดรู้ไหม
ใช่ พี่ปลาการังก็เหมือนบ้านของพวกเราทุกคนนะ ถ้าไม่มีพี่ปลาการัง พวกเราก็ไม่มีอาหาร หรืออาจจะสัตว์อื่นกินไปแล้วก็ได้ ไม่ได้โตจนถึงวันนี้หรอก วันนี้พี่ปลาการังก็เดือดร้อน พวกเราต้องช่วยกันนะเพื่อน อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย เราขอร้อง
คิดว่าข้าอยากขอเองก็ เองน่ะไม่ได้คู่ควรที่มาต่อกรกับข้าหรอก
ใช่ใช่ไอ้พวกอ่อนไอ้พวก
โอ๊ยนี่คุณปลาไหล ถ้าไม่คิดอยากจะช่วยนะ ก็ไหลไปไกลๆได้ไหมรำคาญ
นี่อะไรเหรอ เอาไงดีลูกพี่
ลุมมาเลยมะลุมนี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยให้มันตายอย่างนี้เลย ไปแล้วดิ
แล้วนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ มีใครรู้เรื่องเจ้าลิ้วสีดำๆนี้บ้าง งั้นเราไปถามท่านผู้เฒ่าเต่ากันดีไหม น้องหมึกว่านะ ต้องได้คำตอบนี้แน่ๆ
ใช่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  นอกจากท่านผู้เฒ่าเต่าแล้ว ก็ยังมีพยูนน้อยจอมอัจฉริยะ ที่น่าจะมีคำตอบให้พวกเรา
อ้าว หนูพยูนกลับมาจากรายการอัจฉริยะข้ามวันข้ามคืนแล้วเหรอ
กลับแล้วจ้า ชนะด้วยแหละพวกเรา ตอนนี้ฉันว่าน่าจะอยู่กับท่านผู้เฒ่าเต่านี่แหละ เรารีบไปกันเถอะ
แต่เราน่าจะอยู่ช่วยพี่ปารันก่อนนะ ดูสิ พวกพี่อ่อนแรงและปวดแสบปวดร้อน แบบนี้ผมไม่สบายใจเลย
เอ๊ะดูนั่นทำไมพี่ปากำลังถึงร้องแบบนี้ล่ะ
ทำไมพี่ปะการัง ตัวเล็กลงแบบนี้ล่ะ
น้ำทะเลมันกัดกร่อนตัวพี่ โอ๊ยพี่จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
พี่ปะการังอย่าเป็นอะไรนะ ผมจะหาทางช่วยพี่เอง แข็งใจไว้นะพี่
ปลาน้อย รีบหนีไปเถอะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเราอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องห่วงพี่นะ พวกเธอหนีได้ รีบว่ายน้ำไปหน้าน้ำที่ปลอดภัยดีกว่า
ไม่ ถ้าพวกเราไป พี่ก็ต้องไปด้วย
พี่ไปไหนไม่ได้ เธอก็รู้นี่ปลาน้อย พี่ตัวหนักเกินไป แล้วพี่ก็ไม่มีครีบไม่มีหางอย่างพวกเธอ
พวกเราต้องช่วยกันนะเพื่อนๆ ไม่มีใครอยากทิ้งพี่ปะการังอยู่ที่นี่ตัวเดียวใช่ไหม
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ พวกเราตัวนิดเดียวนะ จะแบกพี่ปากำลังไปได้ยังไง
ไม่ได้ก็ต้องได้ ฉันไม่ยอมทิ้งพี่ปะการังไว้แน่ๆ
ปาน้อย พี่เข้าใจนะ ว่าเธอรักพี่ปะการังมาก แต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนกำลังจะเดือดร้อนน่ะ เรารีบไปหาท่านผู้เฒ่าเต่าก่อนเถอะนะ เราค่อยมาช่วยพี่ปะการังไง
พี่กุ้งพูดถูกนะ เรารีบไปกันเถอะ
ไม่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางที่พวกเราไม่อยู่ล่ะ ไม่เป็นไร ถ้าพวกเธอไม่ช่วย ฉันจะแบกพี่ปะการังไปเอง
ไปสิ
ไป
ไปเถอะไป
ไป
บอกให้ไปไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
บอกให้ไปไง
ไปสิ
ไป
ไป
ไปบอกให้ไปไงไป
เพื่อนๆ เร็วช่วยกัน
ไปสิ บอกให้ไปไง
ไปสิ
ไปสิไป
ไปบอกให้ไปไง
บอกให้ไปไง ไปสิ ไปสิ
ไป ไป ไปสิบอกให้ไปไง
ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงบอกให้ไป
เอาเร็วพวกเราอีกรอบ
อ้าว ไปสิ ไปบอกให้ไปไง ไปบอกให้ไปไง ไปสิ
ไป ไปสิบอกให้ไปไง
บอกให้ไปไงฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
ไป บอกให้ไปไง
ไปสิ ครั้งสุดท้ายแล้ว ไปสิ เอาแล้วพวกเราครั้งสุดท้ายนะ นะครั้งสุดท้ายแล้ว
ช่วยพวกเราหน่อย
นะ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ก็ได้ ท้ายนะ ครั้งเดียวนะ
คน ขอบใจมากนะ แต่พวกเธอไม่จำเป็นต้องช่วยเลย ฉันรู้ชะตากรรมตัวเองดี ปลาน้อย เธอคงต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วล่ะ พี่ขอโทษนะ ที่เป็นบ้านให้เธออยู่ต่อไปไม่ได้